ตันกำลังจะไปไหนลูก
ไปบ้านคุณย่าค่ะ
ที่ไหน
ที่ต่างจังหวัด
ที่โคราช
ใช่
เอยแล้วไปกี่วันลูก
ไปก่อนเดือนแรกคุณแม่สั่งของเล่นให้แล้ว
เหรอ
แล้วแกก็พูดได้ด้วย
ไปนานไหม
ไปไม่นานไปนานค่ะ
ไปนานเหรอ แล้วตันจะกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ
แต่ตัดคุณแม่สั่งเตียงให้แล้ว
รู้แล้วจะกลับมาเมื่อไหร่ ไปกี่วัน รู้ไหมไปกี่วัน
3 วันแค่นี้ค่ะ
3 วัน <laughs> ไปไหนก็3 วันนะ อ่ะจะคิดถึงเลยองไหมเนี่ย ลาเลยองก่อน กูด bye bye เลยองก่อน
บ๊ายบายหรือยัง
จับหัวสิ ไป แล้วใครจะให้อาหารปลาเนาะ
มีสั่งให้ไปแล้ว
เนี่ย อ่ะเดี๋ยวป้าจีให้เอง แล้วตันกลับมาให้ต่อนะ
ค่ะ
ไปแล้วจะคิดถึงป้าจีไหมเนี่ย
ตอนป่าอยู่ที่บ้านคุณย่าแต่บอกว่าคุณแม่จะกลับบ้านวัดถี
นะ งั้นจะโทรมาไหมวิดีโอคอลมาเนาะคุยกัน ไปคุณแม่ไปละ
คุณแม่ น้ำเมียให้หน่อยเมื่อกี้ตัดลูกหัวดียง
ไปล้างมือเลย เอาขนมเอามาเอง